But there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you say, they were never true, never true. In the games you play, you would always win, always win. But
ตรึบขึ้นมาแล้ว
เอาล่ะนะครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับเกม How to Survive นะครับอยู่กับผมและแขกรับเชิญพิเศษของพิเศษของโคตรจะพิเศษเลยนะครับ นั่นก็คือคุณฟูลี่นะครับผมก็ เขาเป็นคนโคตรพิเศษครับคนเหนือคนก็คือสัตว์ประหลาดเลยนะครับชายที่เกินร้อยนะครับซึ่งมาเกินร้อยมา1%นั่นเอง
อื
หรือนั่นก็หรือไม่งั้นที่คำแปลนั่นก็คือเกย์นั่นเองครับ
ม จริงเหรอเนี่ย
ล่อไปครับล่อไปครับผมจะไปเก็บของครับมาทางนี้ครับมาทางนี้ เรียกมา คนละกล่องครับ
อืมอืม
เองรอดไปเขาครับของก่อน เดี๋ยวลอยอ้วนไป บอกเองรอดจะวิ่งตามมันทำไม คุณจะวิ่งชนมันชนไอ้กูไปบอกคุณวิ่งชนเขาทำไม
รีบ อัด
ครับผมมีกระสุน ครับ เก็บไว้
อุ้ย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 
เรียบร้อย
ตายกันหมดเลย
สำหรับ ใครที่อยากเอ้ยโทษทีครับจะตายห่าแล้ว
อืม
ไม่ใจขาด โอ้ครับเดี๋ยวผมจัดการเองครับ สำหรับ หมวกหลุด ครับเรียบร้อย
โว้ยไม่ได้ฆ่าเลย
ตายหาแล้วไม่ต้องฆ่าแล้วมั้ง
ไม่เป็นไรดีอึดพอ
แล้วคุณจะเก็บกระสุนทำไมครับเนี่ย
<laughs>
ได้ไม้แล้ว อุ้ยค้าง กระสุนเหลือให้ผมมั่งดีครับคุณเก็บไปเพื่ออะไรครับเนี่ย
ประกันชีวิต
ออกดีครับ
ยิงให้อ้วนบ้างนะ
ไป
ยังไม่หลับเลย
โอเคได้เก็บกระสุนสักทีไม่ช่วยดีกว่าเปลี่ยนใจแล้ว
โอ้ย
โอเค มาช่วยดีกว่าเพื่อความอยู่รอดเอ้ยกระสุน คุณต่อยผมเพื่ออะไรครับ
ความสนุก
เอ้ยคุณคงจะไม่มีอันนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมทิ้งให้ทิ้งแล้ว ตามคุณซะ
คอมแบบ เรียบแม่
สำหรับใครที่เจอพวกซอมบี้ใส่เกราะนะครับแล้วก็ใส่หมวกด้วยนะครับจะเห็นว่าเราจะต่อยแล้วก็ยิงมันไม่เข้านะครับให้เราคลิกขวาค้างแล้วก็เล็ง
ออก
เมาส์ไปที่ตัวมันนะครับมันจะเป็นการซูมเข้าไปที่หัวนะครับแล้วยิงครับครั้งแรกจะทำให้หมวกหลุดนะครับครั้งที่สองจะปิดชีวิตมันนะครับ ระวังครับ ระวังครับ ระวังครับ
โอ้ย
ผมยิง Boomer แล้วครับ เละเป็นโจ๊ก นี่เอา
โอ้โหสาธุ
ไปสาดใกล้มันเกิน
พอดีมันเป็นตะเต็บนะพวก
อะไรคือสเต็ปครับ
มันเป็นตะเต็บเสียงตาย
คืออะไรครับ
อู้อู้อู้
อุ้ยค้าง โอเคเรามี skill อุ้ย ได้แล้วครับ โอ้ เฮ้ยอ๋อเฮ้ยผมมี skill อันก่อนด้วยครับ
ไม่มีด้วยเหรอ
ก็เอ้าก็เราเคยเล่นแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ใช่ใช่ มี skill พ่นไอ้มี skill ไฟด้วยพ่นไฟไปนะ
skill พ่นไฟมันคืออะไรเนี่ยเอ้ยมาแล้ว
ใช่ skill พ่นไฟมันระดับเทพแล้วมันเป็นตะเต็บเทพ
คุณไป ใส่ของไป
เฮียเฮีย
ปืนขั้นสูง
ยิงแม่ง
เผาไหม้ครับเผาไหม้ร่างกายครับแคลอรี่เผาผลาญ
ยิงแม่ง
บู เฮ้ยใส่เกาะใส่เกาะเหรอ อุ้ยค้างอีกแล้ว แต่นะครับตอนนี้
ไม่ทันแล้ว
พอแล้วพอแล้วมันไป เฮ้ย
เฮ้ย
Boomer
ปร
เด็กเลย นะครับ
ไม่ได้เก็บอาหารกัน ต้องเอาไปทำอาหารได้ อุ้ยตายห่าเลย ลืมดูเลือด บูมากเกินไป
รู้สึกเหมือน ความรู้สึกที่คุณตายคุณรู้สึกไงครับ
รู้สึกมีความสุขมากเลย
โอเคครับงั้นผมจะส่งคุณไปลงนรกเอาไหมครับ
โอ้ยใจเย็นเย็น
ตัดตัวเล็ก
อู้เกือบแล้ว
ไอ้สัตว์โอ้ ตัวเล็กเหรอตัวเล็กเหรอ ตัวเล็กมา เราไปกันดีกว่าครับที่มีกระดูกกระสีด้วย ห้องนั้นมีอะไรครับ
อืม อืมไม่มีอะไรนะ มีอะไรก็ไม่รู้อันหนึ่ง
อะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
มันคืออะไร เฮ้ยมีดของผม ล้างหมด
ทำคันธนูก่อน
นี่ครับเราจะ หยิบมีดมาแล้วคอมแบทนะครับ ตรงที่ไม้นะครับมันจะเป็นการเราเลือก
ไม่
เอา N เรียก N อะไรก็ช่างแม่งครับแล้วก็มากดที่ตัวนี้ กิ่งไม้นะครับจะเป็นการสร้างธนูอย่างนี้นะ นะครับจากนั้น ค้างอีกแล้ว มันจะได้แค่นี้นะ
โอเคเรียบร้อย
เราไปกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราเรียนกัน ไปครับ
เดี๋ยวไม้เนี่ย เราต้องรีบไปก่อนจะมืด
เฮ้ยอะไรอะแบบ ยา ผมก็เล่นจบมารอบนึงแล้วนะก็คือเล่นจบแต่ mission หนึ่งนะ mission แรกเนี่ย นะเลยรู้ทางรู้ไกด์ ว่าต้องทำไง คือเล่นกับซีรีส์ผจญผ่านนะครับทำทุกวิถีทางเพื่อให้ผ่านนะ
อืมเล่นวันครึ่งผ่าน <laughs>
ด้วยนะครับ ซอมบี้กันก่อน
อะไรบู๊อย่างเดียว
หลงทางอีกแล้ว
ไม่เผาแม่งหมดเลย
ชอบค้างเหรอ
เผาแม่งหมด
เฮ้ยอะไรแบบ
ไปฉายนี่หว่า
คุณเก็บไฟฉายแล้วเปิดได้ไหมครับกด Q ดูครับ
ได้
ไม่ Boomer จะสอยเองครับ เอา พี่จะทำไหนครับ
ไปตาย
Boomer ครับ เฮ้ยระวังด้วย เราดูแผนที่ด้วยครับ ขึ้นไปข้างบนครับขึ้นไปข้างบนเนี่ย
โอ้ยิง
ไป อันนี้
เยี่ยม
อุ้ยค้าง เละหมดเลย
มีไฟ
รู้สึกว่าค่อนข้างจะกระตุกหน่อยนึง
นิวส์หนึ่ง
คุณมียาหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่มี มีอับจนอยู่
ไม่มีไฟฉาย
อับจนทะ
ตอนนี้น่าจะมีไฟฉายนี่ไง
ไปจุด checkpoint กันดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวทำอาหารก่อน
คุณมีด้ามจับปืนไหมครับ
มีอยู่
ไหมผมสิ ขึ้นมา
เอาไปให้หมด
ด้ามไม่ปืน มีครับมีไหมครับ
อ๋อพอดีไม่มีนะ
เกิดคุณเมื่อครับออกมาครับ
เฮ้ย กูแม่งซิ่ง
เออ
เดินเต็ม
หิวน้ำมากเลยครับ น้ำอยู่ไหนเนี่ย คุณไม่มียาเลยเหรอครับ
ไม่มีเลย
เดี๋ยวเองครับ
ที่ว่าช่วงนี้อับจน
งั้นผมจะให้คุณแล้วกันนะ
ค่ะ
ครับ
มันแน่ โอเคใช่ละ
ครับหลังตรงเลย เมื่อกี้หลัง งอ อันนี้หลังแอนเลย
ไปไป
เดี๋ยวครับข้างหน้าน่าจะมีนะคุณตีไปครับ เอา
เอาไม่หมด
ของไม่แคลอรี่ครับครับ ขึ้นมาดิขึ้นมาขึ้นมา เละ นึกว่าแถวนี้จะมีกวางครับ
วาง นี่ ชิงก่อนชิงตีก่อนเลย เปิดก่อนได้เปรียบครับ เดี๋ยวเตี้ยงกันเลย
กวางไม่มีหอกไม่มีเปี้ยง ไปหาน้ำดีกว่าครับไปครับ
ลงไปกินน้ำกัน
ซื้อแว่นตาด้วยเฮ้ย แว่นตาใช้อะไรได้วะเนี่ย
เจอสมุนไพร
เฮ้ย Boomer Boomer เออ
งูตายคู่
โอ้หลับเลย เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับก็หลังจากที่เมื่อกี้ตายไปนะครับ ตายไปทั้งคู่เลยครับเดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บ ขอน้ำตรงนี้ใช้ได้
อุ้ยซอมบี้ก็ตาย
แล้วก็ เก็บที่ชีวิตของเขา ยิงใส่ เรียบร้อย เยอะเยอะเยอะ เรารีบไปกันดีกว่าพวกเราเป็นคนช้า
มันขึ้นข้างบนไปจุด checkpoint ก่อน
ไป ไป
นี่ไปกว่าจะไปถึงก็ค่ำเราจะได้นอนพอดี
อันนี้ป่ะ
นี่แหละนี่
อันนี้ละ
ก็รีบเคลียร์ซอมบี้ให้หมดด้วย
เจอซอมบี้มาก่อนต้องเปิดประตูได้นะเปิดประตูก่อน
เตรียมปืน
เดี๋ยวเขาค้างอยู่
เรียบร้อยยิงแม่งเลย ตรงในบ้านนี้ก็มี
เออ
เคลียร์ซอมบี้อ่ะ เคลียร์ซอมบี้
มาปะ
เพิ่งเคลียร์ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวพวกเคลียร์แม่งเลย เปิดประตูเลยนะ
เดี๋ยว เอาคนน้ำ
เดี๋ยวมืดกัน
ไปเลยไปเลย เดี๋ยวเพิ่ง ยิงข้างในวะ
มาแล้ว
เฮ้ยยิงมั่วดิไอ้รอม เยอะเยอะเยอะ
บินหนึ่ง ข้างหลังก็มี เฮ้ยกินน้ำทำไมเฮ้ย เอาตายเลย เปิดไฟฉายเปิดไฟฉาย ดูด้วย เชื่อเชื่อเชื่อ เชื่อก่อนที่ทุกอย่างสายเกินไป โอเคเรียบร้อยครับ
เขาเกือบตายเนี่ย
แล้วเขากินน้ำทำไมเนี่ยโอ้ย
มาเข้ามาแล้วปิดประตู
ดีวะ
เองก็ปิดเองมาเองเข้ามา เก็บไป
เอาเป็นว่าใช้ ธนูก็แล้วกัน มันแรงกว่า
นอนไงวะ
นอนไง นอนไม่ได้ฮะ
นอนได้อยู่ เรียกดิ เดี๋ยวมาเก็บกล่องพยาบาลก่อนดิ นี่ไงกด F sleep พี่นอนแล้วครับ
โหนอนเลยครับ
โอ้เช้าอย่างรวดเร็วเลย
เช้าแล้วเต็มหมดทุกอย่าง
เรียกเก็บกล่องยาเอง
อย่างโอเคเก็บละ
กว่าจะนอนได้เนี่ย นะครับ ไปหาคัตเตอร์หรือสักทีเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
หาทางดู
เขาขอ
เติมน้ำก่อน
คอมแบท ทำการฮิวตัวเองก่อนนะ
โอ้ยกินทำไมเนี่ย
ทำอะไรครับนั่น เรียกกดรัวดีครับ แล้วเราก็มีน้ำในขวดอยู่นะ
โอเคบรรจุน้ำให้เต็มแกลลอน
จริง
โอเค
ไม่เร็วครับไป
แล้วเราไปต่อละ
เกือบตายแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เราไปทางกลับขึ้นไปข้างบนไม่ใช่เหรอ
โอ้ยใช่ใช่ใช่ จริงจริงจริง
อุ้ยทางไปครับ
ก็จะผ่านแล้วถ้าผ่านไปนี้ไม่ได้นี่ผ่านเลยเนี่ย
ใช่แล้วครับผม คุณจะไปไหนทางนั้นเหรอ
ต้องกลับทางเดิมอีกโอเค
เออ นี่ไง เดี๋ยวขึ้นไป เฮ้ยโอ้มีถังให้ใส่น้ำด้วยครับ เจ๋ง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 ใช้ได้เนี่ย
รีบๆเถอะนะเร็วๆจะได้ผ่านได้ที
ไปดีกว่าครับไป ดูซอมบี้ลอง ทีนี้แล้วก็ ไปขึ้นดิแต่ ผมจำได้ว่า ทางเรือ
อุ้ยแม่งบอสนี่หว่าจำได้เลยนี่
เฮ้ยมันพุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้ว ได้
ยิงธนูใส่
ก็มีครับเฮ้ย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ อู้
เกือบแล้วไงเกือบแล้วไง
แล้วเอ้ย
กระเด็นเลย
เดี๋ยวก่อนเรื่อย
โอเค ยื้อไว้แป๊บนึง ทำลูกธนูก่อน
เฮ้ยโอ้โห ก็เขาตายเลย หลบอยู่นี่หลบ วิ่งอ้อมไปวิ่งอ้อมไปช่วยเขา
หลบไม่ทัน
เยี่ยม
ลูกธนูมานี่ไอ้สัตว์ไม่มีกระสุนเว้ย ไปหิวตัวเองกัน
โอ้ย ไม่ถึง
เรียบร้อย ละได้ปืน
ต้องมานี่
โอ้ย โอ้ย ลืมหลบ โอ้ยโดนชกอีกแล้ว เรียบร้อย ได้อะไรเนี่ยได้อะไรไม่รู้
โอ้ยได้ฆ่าบอสสักที
กด F กด F รัวๆเอาจะโอ้ได้เนื้อมา
โอ้ นี่แล้วก็ช่างก็เท่านั้นนะครับเราจะผ่านแล้วครับเนี่ย
ขึ้นข้างบน จะลงล่างทำไมพวก
เอาเลยเนี่ยไป คุณจะตายหาแล้วครับเนี่ยมียาป่ะเนี่ย มาผมให้ยาคุณ ความยา
มาเนี่ย
เดี๋ยวคุณยิงข้างๆเลยครับ โอเคผมจะ drop ให้โอเค drop นะครับ ผมจะตีออกก่อนนะผมจะตี
เดี๋ยวของเต็มไปเนี่ย ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวครับเวลามีจำกัด ใช่ครับ
โอเคเรียบร้อย
ออกครับออกครับ เลงไว้เลย
จะ
ไม่จะปืน
นิดเดียวคุณโซ่ไปกันดีกว่า เตรียมตัวนะเก็บกระสุนไว้ก่อนข้างหน้ามันจะมาเยอะ
ว่างั้นนะแล้วคุณจะมาบังทิศทางกระสุนผมทำไมเนี่ย
ได้อะไรอ้วนมันมาเป็น10ไม่ถึง10หรอก มันมาเยอะ
เกือบ เอ้ยข้างๆก็มีครับ โอ้ยลืมไปว่ามันเป็นแค่เรียกว่าอะไรนะนกกระจอกเทศใช่ป่ะ
ได้เนื้อมา
นี่ลืมไปว่ามันมีตัวตัว เละเละเล็งหัวไว้ครับ
อย่า
กระสุนกระสุนกระสุน ตัวเล็กตัวเล็กนี่ เฮ้ยระวังครับมันวิ่งครับมันวิ่ง
มันไปเออ ร้อย
กัดขาคุณนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กลมกลืนกับศพจริงๆ
กันกระสุนอีกแล้ว
ฟันแม่งเลย อุ้ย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  ฟันแม่งเรียบร้อยเลย
เยอะเยอะไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ทางนี้มันมาเยอะ มันออกทะเล
อ๋อไอตัวนี้มันนั่งยิงหัว ระวังครับถอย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 อย่างเร็วเลยเอ้า ที่ถอยมาครับ
ไปเยอะไปเยอะ จะบูกันบูกันมันเลยครับนี่ ยิงมองให้หลุดดิ นี่
เดี๋ยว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  มันต้องมองให้ดูแล้วอ่ะ
นี่ เรียบร้อย
บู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  บู
ตัวเลย
เยอะอะไรมาเรียบร้อย นะครับเรากลับบ้านกันเถอะ
ขึ้นเรือ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเว้ย โอ้โห
เฮ้ยอีกตัวนี้ตัวนี้
ขัดขวางการกลับบ้านเราจริงเลยเดี๋ยวจะไป mission ที่สองที่
ขวางการกลับบ้านเหรอ การกลับบ้านไปดีกว่าครับ รู้สึกว่า
โอ้ไป mission ที่สองกันดีกว่า
ครับ ไปเบย
จีด
ครับ
Die, monsters!
โอเคครับเราก็ผ่านแล้ว ดูให้จบกันนะ โอเคครับนี่ก็คือเส้นทางที่เราต้องกลับบ้าน นะครับเราก็ขึ้น เครื่องบินกลับบ้านแล้วนะครับ นี่คือ chapter แรกนะครับ โอ้เราก็เล่นจบแล้วนะโอเคไหนดู
โอเค
พวกโอ้โหรู้สึกว่าคุณจะเยอะกับผมนะครับเนี่ย เอ้ยแต่การฆ่าซอมบี้ผมก็เยอะกว่านะครับ
อืม
ดูคะแนนของผมซะก่อนนะครับ อุ้ยได้บีครับ
อืมตอนนั้นเล่นได้สี่ใช่ไหม
ใช่ครับตอนนั้นเล่นได้4นะ นะครับสำหรับ การ Cash and How to Survive ใน chapter 1ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน chapter 2นะครับ บ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ
Extraterrestrial.